สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่โรงแรมธารธารานะคะนี่นี่นี่ธารธาราฮอดแล้ว อยู่ริมโขงริมเขื่อนนะคะ นี่อุ้ย นี่จ้ะนี่จ้ะโรงแรม นี่ โรงแรมธารธารานี่เห็นปะโรงแรมนี้นอนไปอุ้ยเขาเป็นท่าสีไหม หนึ่งสองสามมีสามสันนะคะ นอนดูค่ะมันมีสามสันนะคะ มองจอดรถนะคะ ดิฉันจอดรถก่อนนะคะ พักอยู่โรงแรมธารธารานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ใกล้กับวัดบูรพาภิรามค่ะ น้องหญิงพักในราคาอยู่ที่500 บาทมี2ตึกนะคะ ตึกหน้ากับตึกหลังนะคะ น้องหญิงเลือกตึกหน้าค่ะ ห้องสะอาดดีค่ะ น้องหญิงมาค่ะ เตียงเป็นเตียง6ฟุตค่ะ มีตู้เย็นให้นะคะ ทีวีชัดเจน แจ่มใสมากเลยค่ะโต๊ะเครื่องแป้งมีตู้เสื้อผ้ามีนะคะ จะบอกว่าห้องโอเคค่ะ ราคา 500 บาท มัดจำกุญแจอยู่ที่ 200 บาทนะคะ คืนมื้ออื่นเช้าค่ะ ราคานี้บ่มีอาหารเช้านะคะ โรงแรมไม่มีอาหารเช้านะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะ จะบอกว่าอยู่นี่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ตึกด้านหลังจ้าผับบาร์ก็อยู่ละแวกนี้หมดนะคะ หันบ่ย้านตำรวจจับกะพักแถวนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นทางเลือกค่ะ โรงแรมธารธารา